Honda Click นะฮะ 110i นะฮะหัวฉีด อาการรถคือสตาร์ทไม่ติดนะฮะนี่คือสภาพรถนะฮะคือรถพี่เขาไปล้มมานะครับก็เปิดสวิตช์กุญแจฮะ ไฟ engine ยังโชว์อยู่นะฮะเสียงปั๊มติ๊กก็ทำงานอยู่นะฮะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทดู ตัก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 ไม่ติดนะ ก็ FC ตอนนี้ผมได้ทำการสับแบตแล้วนะฮะอันนี้เป็นแบตเก่าตัวนี้เป็นแบตใหม่นะฮะนี่ก็รีเลย์สตาร์ทนะฮะเดี๋ยวเราจะเช็คค่าความต้านทานด้วย FC ก็จะเห็นเลยว่า ไฟอ่ะมันตกลงเลยนะฮะ10 โวลต์กว่าเองฮะ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในค่า 12 โวลต์นะฮะก็มันจะมี หนึ่งคู่ขาหนึ่งนะฮะที่มีค่าความต้านทานอีกหนึ่งคู่ขาหนึ่งก็ไม่มีนะครับ ผมจะทำการปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ย่าน 600 โอห์มนะฮะ600 โอห์มแล้ว ก็ทำการ reset เลยนะครับ FC reset โอเคครับ ค่าความต้านทานที่ได้คือ 10.2 โอห์มนะครับ รถ FC ท่านใดนะฮะมีอาการสตาร์ทติดพอเดินเบาสักพักก็ดับ หรือเร่งแล้วมีอาการวูบๆวาบๆตรงนี้ก็สำคัญนะครับ FC อย่างเน่าเลยครับ เปิดให้ดูเห็น FC เห็นแสงนะฮะเนี่ยปีกผีเสื้อยังไม่ได้ล้างสกปรกมาก ปิดสนิทดีนะฮะ ปีกผีเสื้อยังดีอยู่นะครับ มาตรงนี้เลยครับผมFC ดูนะฮะอันนี้คือตัววัดแรงดันนะครับ เนี่ย ปกติแล้ว Honda Click สเต็ป3รุ่นนี้นะฮะแรงดันปั๊มติ๊กมันจะอยู่ที่ 3.1 ถึง 3.2 บาร์นะฮะ รถคันนี้มีอาการนะครับ FC ก็คือสตาร์ทติดนะฮะ สตาร์ทติดแต่ว่าเดินเบาไม่ได้ฮะเดินเบาสักพักก็ดับฮะก็เลยเช็คดูล้างหัวฉีดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วก็ทีนี้มาเช็คดูแรงดันปั๊มติ๊กเดี๋ยวผมจะทำการเปิดสวิตช์กุญแจนะฮะ คือมันต้องอยู่ราวๆประมาณนี้นะฮะ3.1 ถึง 3.2 บาร์นะครับ เริ่มเลยนะครับ FC เห็นไหมฮะมันขึ้นแค่2 บาร์กว่าเองแล้วค่อยๆตกลง ไอเนี่ยคือแรงดันมันผิดปกตินะฮะรถเดินเบาไม่อยู่นะฮะ FC ก็จะเห็นอยู่ว่ามันสกปรกมากเลยนะฮะ FC เห็นไหมฮะ หัวเทียน ขาดนะครับ คือรถคันนี้มันเป็นหลายสาเหตุนะฮะมันไม่ใช่เป็นแค่จุดจุดเดียวนะฮะ รถสตาร์ทไม่ติดเนี่ย เดินเบาไม่อยู่เนี่ยเราต้องเช็คหลายๆจุดนะครับ FC เราเช็คจุดเดียวไม่ได้นะฮะ มีคนอาจจะมีคนแย้งว่าโอ้ยแค่เปลี่ยนหัวเทียนก็สตาร์ทติดก็ ขับขี่ได้แล้วไม่จริงนะฮะคือรถบางอาการนะมันเป็นหลายจุดฮะที่มันสตาร์ทไม่ติดครับ FC ตอนนี้รอบ RPM นะฮะอยู่ที่ 1,600 1,700 รอบนะฮะสำหรับรถสายพานนะครับก็ตั้งอย่าต่ำกว่า 1,500 นะฮะตัวนี้เป็นระบบแบบเซ็นเซอร์นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ 69 นะครับไล่มาครับเวลาในการฉีดน้ำมันนะ 2.5 2.6 ผิดปกตินะฮะ บ่งบอกให้รู้ว่ารถคันนี้มีการฉีดน้ำมันที่หนานะครับ แรงดันแบตเตอรี่ 13 โวลต์ไม่มีปัญหาครับส่วนผสมของอากาศต่อน้ำมันนะ อยู่ที่ 13 14 15 นะฮะ ปรับส่วนผสม SPF นะฮะ 0.8 กว่านะครับก็รถคันนี้ก็คือว่าก็ขับขี่ได้ปกตินะฮะแต่ว่ามันฟ้องให้รู้ว่ารถคันนี้ อาจมีอาการวาล์วอาจจะเริ่มรั่วนิดๆนะฮะลูกสูบแหวนก็เริ่มหลวมแล้วนะฮะ แต่ว่าโดยรวมก็ยังใช้ได้นะครับขับขี่ได้แต่ว่า เพียงแต่ว่าไอ้ด็อกเตอร์มันฟ้องให้เรารู้นะครับจริงอยู่ฮะถึงผมจะเปลี่ยน ปั๊มติ๊กใหม่ไปแล้วนะฮะ แต่ว่าด้วยสภาพของเครื่องยนต์นะฮะมันก็เริ่มสึกหรอแล้วนะฮะ ก็ ทำให้รู้ว่ารถคันนี้ น้ำมันมันจะจ่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะเพื่อให้รถมันมีการเผาไหม้จุดระเบิดได้นะครับ ก็ตอนนี้รถเดินเบาได้ปกติแล้วนะครับ